เปลวประทีปจ้าจำรัส เดือนนิซานจวนผ่านพ้นไปแล้ว ข้าพเจ้ายังคงไปเยี่ยมบ้านของฟาริสเอฟฟันดี และพบกับเซลมาในสวนอันสวยงามนั้น เพื่อเฝ้าชมความงามของเธอ เพื่ออัศจรรย์ใจในสติปัญญาของเธอ และเพื่อฟังความสงัดนิ่งของความระทมทุกข์ ข้าพเจ้ารู้สึกถึงอุ้งหัตถ์อันมองไม่เห็นดึงข้าพเจ้าเข้าหาเธอ การเยี่ยมเยือนทุกครั้งทำให้ข้าพเจ้าได้เห็นความหมายใหม่ต่อความงามของเธอ และได้มีญาณหยั่งรู้ใหม่ถึงวิญญาณอันหวานซึ้งของเธอ จนกระทั่งเธอได้กลายเป็นคัมภีร์ซึ่งข้าพเจ้าเข้าใจและสามารถร้องเพลงสรรเสริญได้ แต่ไม่อาจอ่านให้จบเล่มได้ หญิงซึ่งชะตากรรมได้ประสาทด้วยความงามของวิญญาณและรูปธรรมเป็นสัจจะทั้งเปิดเผยและลี้ลับในขณะเดียวกัน ซึ่งเราอาจเข้าใจก็แต่ด้วยความรัก และสัมผัสก็แต่ด้วยคุณธรรม และเมื่อเราพยายามจะพรรณนาถึงหญิงเช่นนี้ เธอก็จะหายไปดุจไอน้ำ เซลมาคารามี ทรงความงามทั้งในรูปกายและวิญญาณ แต่ข้าพเจ้าจะพรรณนาถึงเธอให้แก่ผู้ซึ่งไม่เคยรู้จักเซลมาเลยได้อย่างไรกัน ผู้ซึ่งตายแล้วอาจระลึกถึงเสียงร้องของนกไนติงเกล กลิ่นหอมหวานของกุหลาบ และเสียงทอดถอนใจของลำธารได้ละหรือ คนโทษซึ่งมีโซ่ตรวนถ่วงหนัก จะติดตามสายลมรุ่งอรุณได้อย่างไร ความเงียบนั้นเจ็บปวดยิ่งกว่าความตายหรือมิใช่ ความหยิ่งยโสป้องกันมิให้ข้าพเจ้าพรรณนาถึงเซลมาด้วยถ้อยคำสามัญ เพราะข้าพเจ้าไม่สามารถวาดเธออย่างถูกต้องด้วยสีสันสุกสกาวได้หรือมิใช่ คนผู้หิวกระหายอยู่ในทะเลทรายจะไม่ปฏิเสธขนมปังแห้ง ถ้าสวรรค์ไม่ประทานน้ำทิพย์และอาหารแก่เขา ในชุดไหมสีขาวนั้น เซลมาบางระหงดังแสงจันทร์ที่ลอดผ่านช่องหน้าต่าง เธอย่างก้าวด้วยลีลางดงาม เสียงของเธอนุ่มและอ่อนหวาน คำพูดหลุดออกจากริมฝีปากของเธอคล้ายกับหยาดน้ำค้างร่วงจากกลีบดอกไม้ที่ต้องกระแสลม แต่ดวงหน้าของเซลมานั้นไม่มีถ้อยคำใดพรรณนาลักษณะของใบหน้านั้นได้ มันสะท้อนความทุกข์ระทมอันใหญ่หลวงภายในเป็นอันดับแรก แล้วก็ฉายให้เห็นความอิ่มเอิบแห่งสวรรค์ ความงามของใบหน้าเซลมาไม่ได้เป็นไปตามแบบฉบับ มันคล้ายกับความฝันถึงธรรมประจักษ์ ซึ่งไม่อาจวัดหรือผูกมัดหรือลอกคัดได้โดยพู่กันของช่างเขียน หรือโดยลิ่มสกัดของช่างแกะสลัก ความงามของเซลมาไม่ได้อยู่ในผมสีทอง แต่อยู่ในคุณธรรมและความบริสุทธิ์ ซึ่งแผ่คลุมมันไว้ ไม่ได้อยู่ในดวงตากลมโต แต่อยู่ที่แสงสว่างอันฉายออกจากดวงตานั้น ไม่ได้อยู่ที่ริมฝีปากแดง แต่อยู่ในถ้อยคำอันอ่อนหวาน ไม่ได้อยู่ที่ช่วงคอระหงดังงาช้าง แต่อยู่ในการโน้มไปข้างหน้าเล็กน้อย และก็มิใช่ในรูปทรงอันมีสัดส่วนบริบูรณ์ของเธอ แต่อยู่ในความสูงส่งของวิญญาณเธอ อันลุกโชติช่วง ดังเปลวประทีปจ้านวลระหว่างพื้นพิภพและห้วงเวหา ความงามของเธอเป็นดังพรสวรรค์ทางกวี แต่กวีนั้นเป็นบุคคลผู้ไร้ความสุข เพราะไม่ว่าวิญญาณของเขาจะทะยานสูงขึ้นเพียงใด มันก็จะคงยังถูกห่อหุ้มด้วยน้ำตาอยู่ เซลมามีลักษณะครุ่นคิดลึกซึ้งมากกว่าช่างพูด และความนิ่งเงียบของเธอเป็นดนตรีซึ่งนำบุคคลล่องลอยเข้าสู่โลกแห่งความฝัน และทำให้เขาเงียบ ฟังเสียงเต้นของหัวใจของตนเอง และมองเห็นภูตพรายแห่งความคิดและความรู้ทุกสุขของตนเอง ยืนตรงหน้าและจ้องตาอยู่ เธอสวมเสื้อคลุมแห่งความระทมทุกข์ตลอดชีวิต มันเพิ่มพูนความงามอันประหลาดและความสง่างามของเธอ ดังเช่นต้นไม้ ผลิดอกสะพรั่ง ยิ่งน่ารักขึ้นเมื่อมองดูผ่านหมอกแห่งรุ่งอรุณ ความระทมทุกข์ได้ผูกพันวิญญาณของเธอกับข้าพเจ้าเข้าด้วยกัน ประหนึ่งว่าต่างก็ได้เห็นสิ่งซึ่งดวงใจของตนเองรู้สึกอยู่ในดวงหน้าของอีกฝ่ายหนึ่ง และได้ยินเสียงก้องสะท้อนของเสียงกระซิบแผ่ว พระเป็นเจ้าได้สร้างร่างสองร่างในร่างเดียวกัน และการแยกจากกันนั้นไม่ได้เป็นอื่นนอกจากความปวดร้าวทุรนทุราย วิญญาณอันระทมทุกข์พบความพักสงบ เมื่อเข้ารวมกับวิญญาณอันเหมือนกัน มันเข้าประสานกลมกลืนกันสนิท ดังเช่นผู้แปลกหน้าเกิดความอิ่มเอิบใจ เมื่อพบผู้แปลกหน้าด้วยกันในท้องถิ่นไกล ดวงใจอันได้เข้ารวมกันโดยสื่อแห่งความระทมทุกข์ จะไม่ถูกแยกจากกันด้วยความรุ่งโรจน์แห่งความสุข ความรักอันได้ถูกชำระล้างด้วยน้ำตาแล้ว จะดำรงความบริสุทธิ์และความงดงามไว้นิรันดร